บ้านสวนเวียร์ ศุกลวัฒน์ไม่เรียกภรรยาแล้ว เวียร์ ศุกลวัฒน์เรียกได้ว่าพระเอกเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายและมีความสุขมากในชีวิตตอนนี้โดยได้พาไปดูบ้านสวนที่จังหวัดนครนายกซึ่งซื้อทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ปีแล้วอยู่ติดกับริมแม่น้ำนครนายกบรรยากาศร่มรื่นปัจจุบันก็ปรับภูมิทัศน์ให้น่าอยู่มากขึ้นเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้พาไปดูบ้านสวนผ่านรายการ Vacation ซึ่งบ้านสวนแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดนครนายกเป็นสถานที่พักผ่อนของเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็เพื่อนๆโดยช่วงนี้มีเวลาก็เลยปรับพื้นที่ให้มันน่าอยู่มากขึ้นโดยมีการปรับพื้นที่ริมน้ำปลูกหญ้าให้ดูเป็นธรรมชาติแต่งานนี้เวียร์ ศุกลวัฒน์คุมงานเองเพื่อให้เป็นไปอย่างที่ตั้งใจซึ่งที่ดินอยู่ริมแม่น้ำนครนายกเป็นสายแยกเพิ่งลอกคลองเองเลยเพราะไม่มีใครมาทำให้บ้านสวนแห่งนี้เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้เล่าว่าพื้นที่มี7ไร่ซื้อไว้นานประมาณ 3-4 ปีโดยตอนนี้ราคาที่ดินขึ้นแบบสบายใจแล้วและยังเป็นเพื่อนบ้านกับน้ำระพีพัฒน์เพื่อนในวงการบันเทิงอีกด้วยสำหรับลักษณะบ้านสวนเป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นบ้านไม้มีประตูและหน้าต่างเปิดกว้างรอบๆบ้านเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดีสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ด้านชีวิตจริงยังเป็นคนรักป่ารักธรรมชาติมากอีกด้วยเห็นได้จากวันว่างพักผ่อนของเวียร์ ศุกลวัฒน์เจ้าตัวมักจะรวมกลุ่มกับเพื่อนๆไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่เป็นธรรมชาติเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ใช้ช่วงเวลานี้อยู่กับธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าและด้วยไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันของทั้งเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้วันหยุดพักผ่อนจึงได้เห็นภาพของทั้งคู่เดินทางไปอยู่บ้านสวนที่สร้างไว้ล่าสุด 24 มกราคมหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับภรรยาคนสวยผ่านสื่อส่วนตัว @เวียร์19 โดยเป็นภาพคู่ลุคใหม่ของวิกกี้ผมสั้นแบบสุดใจซอยเท่ๆที่ทั้งดูสวยทั้งน่ารักและแซ่บในเวลาเดียวกันตัดสั้นแบบนี้ยิ่งดูหน้าเด็กกว่าเดิมเข้าไปอีกมองเผินๆวิกกี้กับสาวน้อยน้องวิรินก็มีความคล้ายกันมากๆเลยน่ารักกันทั้งคุณพ่อคุณแม่และคุณลูกก่อนที่พระเอกหนุ่มจะใส่แคปชั่นแซวภรรยาตัวเองและเปลี่ยนสถานะคำเรียกวิกกี้ไว้ว่าพาน้องชายมากินข้าวครับ